สวัสดีครับ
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 เพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
รายการวัยรุ่นรายการวัยรุ่นนะครับ
อ้าวเหรอ
โอ้วันนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระแนนะครับ
วันนี้เรามาอยู่กับฉากใหม่ด้วยสาระแนเรียกว่าปรับปรุงใหม่เลยสาระแนแซ่บเวอร์ฮะยิ่งรักยิ่งแกล้งยิ่งแรงยิ่งโดนนะฮะ
เออ อืม
คนในวงการบันเทิงไม่อยากจะรักกับเราแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ
เพราะว่าถ้ารักก็โดนแคนดิดแน่นอน
ใช่ฮะ
แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับอยากรู้นะครับว่าเบื้องหลังของ S-Back เป็นยังไงนะครับตามสาระแนดาราได้นะฮะ
ไม่มี ไม่ใช่อันนี้เบื้องหลังเบื้องลึกของละครดัง
ทำไม ฮะ
ว่าหลังจากที่เขาถ่ายเนี่ยเบื้องหลังเขาทำอะไรกันบ้าง
อ๋อ
แต่วันนี้ครับแขกรับเชิญของเราเป็นนักร้องคู่หูดูโอสาวสวยหน้าใสจากค่ายอาร์
ครับ
เอส โฟร์มดจากคามิคาเซ่อ่าไปคันดิตอะไรเข้ามาครับพี่เปิ้ลครับ
อ่า อ่าคือเราสาระแนมาฮะเอาตามตามหน้าข่าวเลยมดกับแม่เนี่ยชอบทะเลาะกันแล้วทีเนี้ยแม่ของมดเองเขียนจดหมายมาที่รายการเราเลยฮะ
อืม อืม
ครับ
บอกว่านี่สาระแนช่วยพิสูจน์ให้หน่อยแม่อยากรู้เหลือเกินที่ที่ทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยตกลงมดเขารักแม่หรือเปล่า
อือฮึ
มีใครร่วมมือกับเราอีก
นางโฟ
นางเย็นตาโฟ
นางโฟนางเย็นตาโฟใจร้ายร่วมมือกันเลยเอาสิคะพี่เปิ้ลพิสูจน์เลยว่าถ้าแม่เป็นอะไรไปเนี่ยมดเนี่ยจะยังรักแม่อยู่หรือเปล่า
ของเขิงซื้ออะไรมาใช้มาใช้มั่งนี่มดเอ้ย
เดี๋ยวมาใส่ค่ะใช้ รู้แล้วมีมีมีไม่สบายอยู่บีอย่าเพิ่งพูดอะไรได้ไหมมี
บางทีมดโตมันก็พูดได้มดโต
โอ้ยคาแล้วนะ จางช่วยหน่อยได้ไหมคะ ช่วยหน่อยได้ไหมคะจาง
เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยต้องมีการใส่สายสวนเข้าไป
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้
เอาละครับก่อนที่จะรู้ว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับจะมาบนเวทีแห่งนี้แล้วมีความพิเศษอย่างไรนะครับช่วงนี้ครับมีอะไรครับพิเศษ
ช่วงเป๊ปซี่อร่อยฟรียกโต๊ะวันนี้นะครับเราจะให้ท่านเนี่ยได้รับประทานเมนูเด็ดอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
เอ้ยเมนูอะไรด
ขา เมีนูอะไรไม่รู้ไปดูกันในช่วงเป๊ปซี่อร่อยฟรียกโต๊ะครับ
สวัสดีครับเจอพี่เชาอีกแล้วนะครับกับช่วงเป๊ปซี่อร่อยฟรียกโต๊ะวันนี้ผมอยู่ที่คลองสองนั่นเองครับเราเคยกินอาหารฟิวชั่นไปแล้วแต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทานไก่ย่างวิเชียรหรือว่าไก่ย่างที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลถ้างงดูข้างบนครับบ้าไก่ย่างวิเชียรตายสวัสดีครับ สวัสดีครับ เมนูเด็ดของที่ร้านคือ
ไก่ย่าง
ความพิเศษของเมนูนี้แตกต่างกว่าชาวบ้านยังไงครับ
ใช้เนื้อไก่อย่างดีพริกไทยดำ
ครับ
กระเทียมไทย
อ่ะแล้วไก่ร้านของพี่หมีเนี่ยเป็นไก่ที่ไม่ใช่ไก่ตายโหงถ้าไก่ตายโหงนี่จะโดนเชือดคอตายแต่ร้านของพี่หมีคือเราจะเป่านกหวีดแล้วให้ไก่วิ่งชนกำแพงครับจะมาร้านพี่หมีนี่มายังไง
มาคลองสองลำลูกกานะคะซอยเสมาฟ้าคามร้านอยู่ซ้ายมือ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดแปดโมงปิดสองทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
วันนี้ไก่ย่างมีคนสั่งยังครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหาผู้โชคดีสวบมาแล้วครับไก่ย่างวิเชียรบุรีครับสั่งหรือเปล่าฮะเคยดูช่วงเป๊ปซี่อร่อยฟรียกโต๊ะไหมครับพี่เชามีเป๊ปซี่อยู่สามขวดมีอยู่หนึ่งขวดครับมีโลโก้แบบนี้อยู่ใต้ขวดถ้าคุณพลเลือกขวดที่มีโลโก้อยู่ใต้ขวดมื้อนี้อร่อยฟรียกโต๊ะเอาขวดไหนฮะ
ขวดสาม
ขวดสามนะครับหนึ่งสองสามมีไหมครับมีไหมครับบอกได้คำเดียวว่าเราไปกันไม่ได้แวบมาแล้วครับสั่งไก่ย่างวิเชียรบุรีป่ะครับกินน้ำเลยครับนี่เคยดูช่วงพี่เชาไหมครับเป๊ปซี่อร่อยฟรียกโต๊ะโอเคเอาขวดไหนครับ อันหนึ่งนะฮะหนึ่งสองสามมีไหมครับเย้ เป๊ปซี่อร่อยฟรียกโต๊ะนอกจากนั้นแล้วครับยังมีเป๊ปซี่ให้ไปอร่อยต่อฟรีกันที่บ้านด้วยนะครับคุณผู้ชมอยากโชคดีแบบนี้ง่ายๆครับเจอร้านอาหารที่มีโลโก้เป๊ปซี่เดินเข้าไปทานได้เลยอาจจะเจอพี่เชากับเป๊ปซี่อร่อยฟรียกโต๊ะ
กลับมาแล้วครับกับรายการสาระแนของเรานะครับก่อนที่จะพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับมีความพิเศษอะไรยังไงมาล้อกันบ้าง
วันนี้ผมมีโฆษณาที่มีสโลแกนสวยๆ ดีๆ เรียกว่าช็อปชิมชิล
ถ้าให้พี่เปิ้ลไปช็อปชิมชิลไปกับใครครับ
ก็จะไปกับครอบครัวดิฮะไปทำอะไรก็จะพาไปปลูกป่าลดโลกร้อนอะไรเงี้ย
อ๋อผมว่าก่อนจะไปปลูกป่าลดโลกร้อนนี่ไปปลูกผมก่อนไหมฮะ
คุณก็
ปลูกผมดีกว่า
ปลูกผมทำไม
เอาเป็นว่าเอาเราไปล้อโฆษณาชิ้นนี้กันเลยว่าช็อปชิมชิลสไตล์สาระแนเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เบื่อไหมพี่
แล้วไปไหนอ่ะ
ก็ไปดำน้ำเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ชิมอาหาร Family Camp ดูคอนเสิร์ต ไหว้พระ เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองนอก แรลลี่ ช้อปปิ้ง ดูละครเวที เรียนทำขนม ดูทอล์กโชว์
ช็อปชิมชิล
ไป
กับ
เบื่อไหมพี่
ถ้าเป็นเรือได้ไปไหนเรา
ก็ไปสระผมหวีผมย้อมผมหนีผมไดผมม้วนผมหนีผมดัดผม อบไอ้น้ำถอนรากฝังโคนมาทรีทเมนต์ทำสปาผมแวะขนปลูกเซลล์ผมใหม่ใส่ผมเทียมเคลือบทำสี rebonding ทำไฮไลท์
ไป
ไปไหนอะ
ไปปลูกผมไง ได้ข่าวว่าลูกก็หัวล้านนี่
โอ้โห
นี่เขารู้กันทั่วแล้ว
มึงไปแล้วเมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับหัวเปิ้ลอ่ะ
ยังไม่ไปอีกเหรอเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลย
ช็อปชิมชิล
ไปพบแขกเชิญของเราครับโฟร์มดจากคามิคาเซ่ สวัสดีครับ
ร้องเพลงเพราะมากเลยเพลงเมื่อกี้ที่ร้องไปแล้วนะ
เพลงอะไรคะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ฟังไปเยอะ
เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
แข่งกับน้ำตาค่ะ
แข่งกับน้ำตาเป็นชุดใหม่
เป็นเพลงใหม่ค่ะ
เป็นเพลงใหม่
แล้วทำไมต้องไปแข่งกับมันด้วยความเศร้าอย่างนั้นน่ะ
ก็คือแข่งกับน้ำตาว่าแบบเออเราจะต้องเข้มแข็งนะไม่ใช่อ่อนแอปุ๊บมันร้องไห้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ก็เลยแข่งกัน
ช่วงนี้ก็ยังงานเยอะเหมือนเดิมแต่ปกติถ้าไม่ทำงานแล้วปกติยามว่างทำอะไร
ก็จะมีช้อปปิ้งบ้างแล้วตอนนี้ก็โฟกำลังจะเรียนทำอาหารค่ะ
ทำอาหารด้วย
ทำขนมอะไรพวกนี้
ขนมอะไรอ่ะ
ก็ยังไม่ได้เรียนนะคะ เข้าใจคำว่าจะเรียนไหมคะก็ยังยังไม่ได้เรียนใช่ค่ะ
และแล้วอย่างอย่างอย่างมดล่ะคะ
มดชอบเล่นกีฬาค่ะ
เป็นแบบไหนกีฬาประเภท
ก็อยากตอนนี้กำลังอยากเล่น wakeboard
ทำไมถึงอยากเล่น wakeboard อ่ะ
มดเป็นคนที่ชอบกีฬาที่แบบเหมือนแบบเป็น adventure ท้าทายอะค่ะชอบดูดูสนุกดีค่ะ
พูดถึงเรื่องมดที่เขาอยากไปเล่นกีฬาอันตรายเนี่ยแม่เขาเนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงเชื่อไหมแล้วก็ยังบ่นอยู่เหมือนเดิมเออปกติแม่ที่อ่านข่าวมาเนี่ยแม่ก็ชอบบ่นเราอย่างเงี้ยหรอ
ที่จริงเนี่ยมองว่าคุณแม่ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ค่ะด้วยความที่เป็นห่วงลูกค่ะพอมีอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเป็นห่วงแล้วก็ต้องบอกแล้วก็ต้องเตือนแล้วก็บ่นเป็นธรรมดา
ไม่เหมือนตอนแม่พี่บอกเออหอยไปเล่นข้างนอกนะกลับค่ำๆเลยนะลูก
จริงเหรอ
เปลืองข้าว
เปลืองข้าวให้กลับค่ำๆเลยเหรอ
เลยบอกสี่ทุ่มครึ่งนะประมาณนั้นเข้ามานะ
เราเคยเห็นแม่เขาบ่นอะไรบ้างไหม
ก็จริงๆก็เออเรื่องทั่วไปอะค่ะก็ให้ดูแลตัวเองเรื่องหน้าผมไอ้มดทำผมหน่อยไหมหรือแบบไอ้มดอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์เออให้
ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะโดนจะโดนเรื่องการแต่งตัวเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณแม่ของมดเนี่ยจะเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างแต่งตัวเลยอะค่ะ
คุณแม่แต่งตัวแรงกว่าลูกด้วย เราอ้าวแม่แม่จะไม่ขึ้นคอนเสิร์ตเลยมดนี่วะ
จริงๆคุณแม่เขาจะแต่งตัวเก่งกว่ามดอย่างมดเนี่ยคือเวลาไปข้างนอกอย่างเงี้ยมดจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแต่งตัวเท่าไหร่จะแบบขี้เกียจขี้เกียจแต่แม่นี่โอ้โหขนตาติดปึ้มดอกไม้ติดปัง
โอ้โห
กระพริบตาทีนี่เย็นถึงฝั่งนู้นเลย
ผมพี่เปิ้ลปิวอะ
เออเนี่ยตรงเนี้ยก็เปิดออกมาได้
สนุกนะเล่นหัวล้านสนุกนะพี่ก็ชอบพี่ชอบเล่นหัวล้านเลย
ไอ้พวกนี้ก็ไปส่งเสริม
คนบ้าอะไรพยักกระบังหน้า อย่างเงี้ยเหรอไม่ได้หรอก
อะไรของมึงวะเนี่ย เขาจะทำงานกันก็มัวแต่เล่นเล่นเล่นอยู่นั่นน่ะเอาให้มันจริงๆนาทีเลยนะ
ไปทำอะไรเขามา
เออทำอะไรเขามาแล้วเราอะ
ไม่ฉันถามแก
โฟ นี่ไม่ใช่ฉันทำคนเดียวโฟด้วยนี่หน้าหมาของเราเลยล่ะ
หน้าหมา
เอาเอาหมาไปด้วยไงโถ่
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่
ก็ไปร่วมมือกับพี่ๆทีมงานมา ก็แบบเอออยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยมดจะเป็นห่วงแม่จริงหรือเปล่าจะรักแม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ร่วมมือกันแกล้ง
ทันทีที่รู้ว่าแม่เขียนจดหมายมาให้สาระแนร่วมกันแกล้งนะไอ้นี่ขออาสาเลยมดน่ะขออาสาหนูเอาด้วยหนูเอาด้วย
โฟ โฟ
โฟไงโฟ มดนะ โอ้โหตายเลย
เอ๊ะแล้วไอ้เรื่องไปเช็คสุขภาพตรวจสุขภาพนี่มันคืออะไรอะครับ
ก่อนหน้าที่จะไปตรวจสุขภาพเนี่ยคุณแม่เขาก็บ่นบ่นบ่นว่าแบบเขารู้สึกแบบ แปลกๆ
เกลือเป็นหนอนนี่แหละคุณแม่นี่แหละบิ้วตั้งแต่สอง
กี่วันกี่วันก่อนไปตรวจสุขภาพหลายวันมาก
สองสามวัน
โอ้โห
โอ้ อยากจะให้รางวัล
เอ
อนางงูพิษ
เพราะว่าตามที่เป็นข่าวไงแม่มักจะอยู่กับมดนี่ทะเลาะทะเลาะ ทะเลาะกันงองแงงงองแงงตลอดเราก็เลยอยากให้คนเนี่ยเห็นภาพกันจริงๆเพราะไม่มีสื่อไหนเคยออกเอากล้องซ่อนไว้ในรถเลยแล้วดูซิว่าแม่เนี่ยบ่นมดแล้วมดจะมีปฏิกิริยายังไง มาแล้วฮะสาระแนเรดี้ครับ ยิ่งรักยิ่งแกล้งยิ่งแรงยิ่งโดนนะคุณแม่ขี้บ่นมาแล้วนี่ฮะคุณแม่ของน้องมด นี่นะเจ้ามิกกี้ หมา หมาที่มดรักที่สุดฮะ ออกมาจากบ้านแล้วฮะ
สองแม่ลูกกำลังจะไปโรงพยาบาลเพราะว่าคุณแม่มดจะไปตรวจสุขภาพ
อ่า เนี่ยมดไม่รู้ตัวนะฮะอยู่ในรถเนี่ย มีแม่กับหมานะฮะที่รู้
ทีแรกคุณแม่นึกว่าหนูจะแบบ นุ่งขาสั้นใส่แจ็คเก็ตอะไร
แม่ก็ไม่รู้ว่าแบบไปถ่ายต้องถ่ายอะไรยังไง
เห็นตื่นอยู่ตั้งนานนึกว่าแบบแต่งตัวอะไรแล้ว เกงขาสั้นนะคุณแม่เนี่ยไม่ใช่เสียดายเงินซื้อมันไม่รู้กี่ตัวกี่ตัวหนูก็ไม่ค่อยหยิบออกมาใส่ เราก็แต่งตัวเป็นตัวของเราเองบางทีเราเป็นเป็นศิลปินเนี่ยเราก็แบบแต่งตัวเนี่ยแต่งตัวดีออกจากบ้านมันดูดี มันจะได้มีออร่า
ไม่ได้พูด
มันก็ใส่นะ
หนูไม่ค่อยใส่อ่ะ
แล้ว
มีชื่อด้วยมีชื่อด้วย ไม่รู้จะพูดยังไงมีชื่อด้วย
วันนี้มันก็แต่งตัว แย่เหรอแย่เหรอ
ก็ไม่แย่แต่คุณแม่พูดถึงไอ้กางเกงขาสั้นอะไรน่ะมีก็ใส่บ้างดิ
ใส่มีก็เห็นว่ามดใส่ไปทำงานนี่
เดี๋ยวนี้นาฬิกาหนูก็ไม่เห็นเอามาใส่ ของเขิงซื้ออะไรมาใช้หรือมาใช้มั่งนี่มดเอ้ย
เขาว่าใช้ มีมีไม่สบายอยู่มีอย่าเพิ่งพูดอะไรได้ไหมมี มีเครียดอยู่มีอย่าเพิ่งพูดให้มียิ่งเครียดหนักกว่าเดิมสิ
มีเหตุผล
หนูว่าทำงานจะมานั่งกดบีบีเลยนะคุณแม่ขอลูก บางที
จะสวนยังไงดี
มดรู้แล้วค่ะปกติมดทำงานมดก็เก็บบีบีมดก็ไม่อะไรนี่พอเสร็จงานปุ๊บมดก็ค่อยดูนี่ มีมดบอกแล้วมีอย่าเพิ่งเครียด ตอนนี้มีคิดมากอ่ะมีอย่าเพิ่งคิดมากมีปล่อย มีปล่อยไปก่อน โอเคไหม
มีจับเข่าแม่ด้วยอ่ะ
โอเค
เปล่าจับเกียร์
มีต้องเชื่อในตัวมดสิว่าเออมดโตแล้วมดสามารถ
บางทีมดโตมดก็พูดได้มดโตแต่มดก็ไม่ทำในสิ่งมดบอกว่ามดโตเลยนะลูก
มีคะ คือมีเครียดแล้วมีจะมาพูดเรื่องแบบนี้ให้ตัวเองเครียดอีกทำไมมีอย่าเพิ่งพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ
ไม่เห็นเป็นอย่างในข่าวเลยนี่หว่า
โอ้ยนี่มันก็โวยไปไปไปแล้วโวยคาแล้วนะ
รำคาญอะไร
หมาซวยเลยนะฮะ
หมาซวยนะครับไม่บ่นกับแม่บ่นกับหมา
เจ็บเจ็บหมดแล้วเนี่ย โอ้ยมันจี๊ดจี๊ดยังไงไม่รู้อะ เดินมาก มดกดตรงนี้นิดนิดนี่เนี่ยแถบเนี้ย เจ็บเจ็บปวดปวด
ไม่ทำไมมีเหงื่อออกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแบบเป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ
ขับรถไหว
คุณแม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
แม่แม่ขับรถไหวเปล่า
ได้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  แม่ไปหาหมอไม่ไหวละ ไปเติมน้ำมันแล้วไปละ
เอาละครับเติมน้ำมันก่อนนะฮะเพื่อที่จะไปหาหมอ
อีนี่
อะไรของมัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องการเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง
เก้าห้า
หรือเต็มถังดีคะ
ปั๊มไหนวะ
พอดีว่าพวกหนูเป็นพนักงานฝึกงานนะคะ
ฝึกงานเขาแต่งเงี้ยเหรอ เป็นเป็นอย่างนี้เขาเรียก
พอดีว่า
แม่ปวดหัวนะ
กันสองคนนะคะ แต่งตัวเรียนแบบศิลปินนะคะ
เรียนแบบใคร
พอดีโฟร์มดค่ะ
โฟร์มดเนี่ยนะ
ใจใจใจละลาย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 ไปกับเธอ
รีบๆเติมน้ำมันมา
โอ้
ยานะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องบิดมากไม่ต้องบิดมาก เป็นไอดอลทำให้คนเพี้ยนในขนาดนี้เหรอเธอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะ
ขอบพระคุณค่ะรบกวนมาใช้บริการที่ปั๊มเราใหม่นะคะ
ฉันคงจะมาอีกแล้วเธอไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ปัญญาอ่อนวะ ใครมาวะเนี่ย
รำคาญคนตายเลย นี่โอ้ นี่นี่
มันต้องโดนอย่างนี้ เอาแล้วมานะฮะถึงโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมัน
พอดีว่า สุนัขเข้าไม่ได้อะค่ะ
แล้วจะมาตรวจสุขภาพอะค่ะ
อ๋อเหรอคะเรามีที่ฝากสุนัขไว้
อะไว้ตรงไหน
เดี๋ยวไปฝากก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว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 คุณแม่ไป
คุณแม่ไป
คุณแม่ไปฝากให้
ไปฝากให้ก็ได้
มดไปเกาะไปไปอะไรพี่อ๋อต้องไปเกาะ
มันไม่ตาม
น้องน้องไป
อย่าเข้ามาไปก่อน ยังไม่ตามแผนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนกัน เอาละแม่เอาหมาไปฝากนะฮะ เข้าแผนเลย เพราะว่าเรื่องใหญ่กำลังจะตามมาฮะ เกิดอะไรขึ้น
ไอ้มิกกี้หลุด มิกกี้
เอาแล้วครับแม่ทำหมาหาย
เดี๋ยวก่อนว่า
แม่ทำหมาหาย
อย่านะอย่านะ
ไอ้มิกหมาหลุด
เมื่อกี้ที่รับมาสุนัขก็เป็นอยู่ไหนคะ
คือเห็นรถเก๋งผ่านมาแล้วก็ผู้หญิงอุ้มขึ้นรถไปแล้วครับผม
ตายแล้วแม่มาแล้วครับ ทีนี้ ขอโทษให้ทัน เออคุณเปิ้ลครับ
ครับ
คุณได้ข่าวอะไรมาผิดป่ะฮะที่คุณบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแบบว่าชอบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมอ่านตามหนังสือพิมพ์อ่านตามหนังสืออะไรต่างๆที่เขาบอกว่าแม่แม่ว่ามามดแทงสวนนี่เอากล้องไปซ่อนปันตะเนี่ย มดก็ไม่รู้ตัว
ไม่ไม่เห็นทะเลาะกันเลยเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าอย่าเอาชีวิตพี่เปิ้ลมาใช้
ใช่
หมาพันธุ์อะไรอะครับหมาพันธุ์อะไรมด
เอ่อ Westie Highland White Terrier ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวขอกระดาษจดก่อนได้ไหม โอ้ยชื่อยาวเหลือเกิน
Highland
White Terrier
White Terrier นะฮะมันเป็นหมาที่ฉลาดมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมแล้วรักหมา
อันนี้อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้นี่ปักนะครับอันนี้ปัก
ไม่หนูว่าพุดเดิ้ลค่ะ
พุดเดิ้ลอ๋อ
เออแต่พุดเดิ้ลไอ้นี่ไซบีเรียนฮัสกี้
แล้วปกติเนี่ยรักหมามากไหม
รักมากมดมดกับมีเนี่ยเป็นคนที่รักสุนัขมาก
และไอ้ตัวเนี้ยรักมากขนาดไหน
โอ้ยรักมากอ่ะไม่รู้จะพูดไงก็รักมาก ยามช่วยหน่อยได้ไหมคะ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยต้องมีการใส่สายสวนเข้าไป
แต่สุดท้ายเมื่อกี้เห็นคุณแม่เป็นลมเป็นไงฮะ
ช็อก
ช็อกเลยเหรอ
ช็อกแล้วคิดว่า เฮ้ยทำไมแม่เป็นลม รู้สึกแบบแล้วคือตอนนั้นคือจับแม่อยู่ใจนึง
แม่แม่ทิ้งตัวไหม
แม่ทิ้งตัวบอกหวบใจนึงก็หนักอีกใจนึงก็แม่เป็นไรอีกใจนึงก็ยามช่วยอุ้มหน่อยสิ
โอ้ยามไม่ช่วย
ยามอยู่เฉยๆนิ่งๆ
ก็ตกใจเหมือนกันนะ
ตกใจตอนนั้นตกใจมากเลย
แม่เป็นลมเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วสรุปสุดท้ายยังเกิดอะไรกันขึ้นต่อครับ พอแม่เป็นลมเสร็จแล้ว
พอแม่เป็นลมเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าพี่พยาบาลแล้วก็ไปเรียก แล้วก็เอาเตียงมาเข็นมาอุ้มมีแล้วก็ไปหาหมอ
ก็แค่นั้นเองก็เดี๋ยวก็ฟื้นมาเพราะว่าเคยเห็นในละครแล้วเดี๋ยวให้ดมยาดมปึ๊บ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 แม่เป็นไงบ้างตื่นแล้วเหรอจบแค่นั้นหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะอันนี้เรื่องใหญ่กว่าอีกค่ะ
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
ถึงขั้นอะไรผ่าตัด
ต้องผ่าตัดค่ะ
ผู้หญิงอุ้มขึ้นรถไปแล้วครับผม ผู้หญิงอุ้มขึ้นรถไปแล้วครับ
เอาละครับ
สีแดง
หมาหายครับคุณแม่
หมาหาย
โอ้โหทิ้งตัว
จู่ๆก็หมาหายฮะ แม่ป่วยอยู่แล้วเป็นลมเลยฮะ
อยากช่วยด้วยยาม
พี่ยามช่วยด้วยพี่ยามไม่ช่วยฮะ
ขอยามช่วยหน่อยได้ไหมคะ
จับยามสามตาอยู่ครับ
โอ้แม่เนียนมากฮะ
เป็นลมค่ะ
ไปแล้วฮะ เดี๋ยวฮะโอ้โห
เดี๋ยวไปคอยตรงนี้ก่อนนะคะ
คุณแม่หน้าหายไปเลยฮะอ๋อไม่ใช่
ผมปิดอีบ้า
เอาละฮะ ดูมดฮะ คุณแม่โดดขึ้นเตียงเองด้วยนะฮะ ต่อไปเป็นการแสดงขั้นเทพเลยฮะ ของคุณแม่
มีเป็นไงบ้าง มีครับ
อะไร
ขั้นเทพ
เขาคุณแม่มานอน
อืมแม่เป็นลม
ฮะ
แม่มานอน
มิกกี้อ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
แม่เดี๋ยวรู้แม่
มิกกี้อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห เรียกน้ำตาอันนี้เรียกน้ำตา โอ้ยดูนี่
ตื่นมาถามหาหมา
ขอโทษเนี่ยทำมิกกี้ปล่อยไว้อะมด ทำไมเป็นแต่เรื่องแย่ๆอย่างนี้
แม่ไม่เครียดแม่ไม่เครียด
แม่ไม่เครียดนะครับจะกลัวแม่เครียดอย่างเดียว
คุณแม่ฮะ
นี่ไอ้ไอ้เกลือเป็นหนอนของเราไอ้ตาบัก
เตรียมเตรียมอยู่กับไอ้สมอลูนะฮะ
โอ้
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่ต้องไปเตรียมเอกเตรียมเอกเตรียมตัวให้คุณแม่ไปทำที่คุณหมอสั่งก่อนนิดนึง อะไรนะคะดูหัวใจเพิ่มเติม
เอาละครับหัวใจแม่สลายเพราะไอ้หมาพันธุ์พนคร
ไม่เอามีไม่เครียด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  เอางี้นะ มีเดี๋ยวมีรักษาตัวเองนะเดี๋ยวทำตามที่หมอบอกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงมดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดตอนที่มีตรวจเนี่ยเดี๋ยวมด
ไม่ห่วงไม่ได้หรอกคุณแม่ห่วงทุกเรื่องเลยมด คุณแม่บ่นคุณแม่พูด อะไรไปเพราะคุณแม่ห่วงหนู แม่ คุณแม่ คงจะเป็นโอกาสที่คุณแม่ได้พูดกับหนูณเวลานี้คุณแม่ไม่อยู่สักเท่าไหร่
มีอย่าพูดอย่างนั้นสิมีอยู่กับมดตั้งนานโถอย่าคิดมากเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวก็หายโรคมันรักษาได้ทุกโรค ถูกไหมมีหมอเก่งๆตั้งเยอะอย่าไปเครียดสิ ไม่เอาไม่ร้องไห้หรอ
ไอ้มิกกี้
โอมมิกกี้มันฉลาด จริง
แล้วหนูไม่ห่วงมันเหรอเนี่ยมันไปไหนก็
ๆห่วงไม่ใช่ห่วงแต่ มดเป็นห่วงแม่เหมือนกัน หมาก็ห่วงแม่ก็ห่วงห่วงหมดแหละ แต่ตอนนี้มดเป็นห่วงแม่มากกว่าจริงๆรอให้แม่หายก่อนแล้วค่อยหามิกกี้ก็ได้อะ
อ๋อโอเคยังโอเค
ค่อยๆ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  แม่อย่าคิดมากมดอยู่ตรงนี้ไหม มดไม่ได้ไปด้วยแต่มดจะอยู่ตรงนี้นะ คิดมากนะ
ไปไหนฮะเอาคุณแม่
เส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยต้องมีการใส่สายสวนเข้าไปอาจจะมีการสูญเสียเลือดบ้างส่วนใหญ่เราก็จะถามลูกก่อนว่าลูกเนี่ยจะยอมที่จะ บริจาคเลือดให้คุณแม่ไหม
มดเนี่ยบริจาคเลือดไม่ได้แน่ๆเพราะว่าคือน้ำหนักมดไม่พอ ถ้าเกิดนะถ้าเกิดน้ำหนักมดพอหรืออะไรตามกระบวนการมดได้เนี่ยมดบริจาคให้
อืมงั้นพี่ก็ต้องขอตรวจเกี่ยวกับเรื่องว่ามดสามารถบริจาคเลือดได้หรือเปล่าดีไหมคะเดี๋ยวพี่ขอวัดความดันมดก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง ความดันหนูต่ำมากนะถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะบริจาคได้ต้องมีชุดเกี่ยวกับเรื่อง test เกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นมาดูว่าหนูสามารถบริจาคได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอชุด test ตรวจสุขภาพมานิดนึงนะคะ
ปม ปม
เอาละเครื่อง test ฮะต้องดูสุขภาพของมดด้วย
ปม ปมปมปม
test อะไร
ปม ปมปม
test test ในหนึ่งนาทีนะคะว่าหนูทำได้กี่ครั้ง เพราะนี่คือ
จริงเหรอ
จริง
มันเกี่ยวกับความดันหัวเนี่ย
ก็นี่หนูความดันต่ำไงถ้าหนูทำแล้วหนูความดันขึ้นเกินร้อยสิบหกสิบพี่ก็จะให้
เอาว่าเพื่อแม่เพื่อแม่ค่ะ
เอาละสิ
เพื่อแม่ค่ะ ดูนะฮะ
ยังยังยังอีก
ยังไม่ถึงร้อยเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงร้อย
ปม
เอาอีก
ปม
ดัมเบล
ชอบชอบเล่นกีฬาชอบเล่นกีฬา เอาซะหน่อย
ปม
โอ้โห
เพื่อแม่ครับเพื่อแม่ทดสอบเพื่อแม่ดัมเบลมาถึงหรือยัง
ยังไม่ถึงอีก เอาดิ
เก่งอ่ะ
คุณละฮุกเพื่อแม่ เอาอีกฮะคุณละฮุกฮะ โอ้โห ไม่ทำไมเร็วอ่ะไม่ทำไมทำไมเร็วขนาดนั้นทำไมเร็วอ่ะ ทำไมทำได้เร็วอ่ะ
ขึ้นแล้ว
อ๋อ
ร้อยแปดร้อยแปดแปดสิบหกพร้อมไหม
เอาแล้ว
พร้อมครับ
ความดันมาแล้วฮะแต่ว่าคุณแม่ครับ
ขา
ค่ะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ
ฮะ
เข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะพอดีว่าเลือดของเลี้ยงหัวใจไม่พอคือมันฉุกเฉินมากเลยค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวช่วยรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยนี่นี่ ค่ะได้ค่ะ เฮ้ย ห้องห้องสวนหัวใจอยู่ตรงนี้เองแสดงว่าแม่หนูตีบเยอะแน่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปใจเย็นๆสักครู่ใจเย็นสักครู่ เหนื่อยเหรอคะเนี่ย งงใช่ไหม
ทำอะไรไม่ถูกครับ ล้างหน้าล้างตาหน่อยจะได้ดีขึ้น
เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวพี่พาไปไม่ใช่คือไม่ใช่ห้องผ่าตัดห้องสวนหัวใจ
พี่อ้อยค่ะตอนนี้ผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพาแม่เข้ามานะคะ
ผ่าตัดเสร็จแล้ว
อะไรวะผ่าตัดแม่ อะไรวะ
เมื่อกี้ไปทำอะไร
นี่คือผลจากการผ่าตัดแม่ใหม่นะเป็นยังไงนะต้องดูครับ ดู
เดี๋ยวเลย
ผ่าตัดผ่าตัดผ่าตัดอะไรวะ หมอมาแล้ว หมอมาตรวจเอง
อาการของคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับสบายดีขึ้นไหมฮะ อ๋อเป็นอย่างนี้เพราะว่าลำตัวคุณแม่ยาวเกินไปนะฮะเส้นเลือดเลยพุ่งขึ้นหมอครับให้คุณแม่พบกายภาพบำบัดหน่อยไหมครับกายภาพ
ดูแม่ก็เล่นด้วยนะ
อ๋อ เดี๋ยวเรารีบไปดูไปดูค่ะไปดูค่ะ
มากันหมดครับ เร็วมากครับ
ใจร้ายมากจะไม่คุยกับแม่วันหนึ่งแล้วโกรธพี่กี้อ่ะ ไม่รู้อย่ามา พี่กี้อยู่ไหน อย่ามา อย่ามาอย่ามาอย่ามาแกล้งพอแล้วพอแล้ว
มาตุ๊กตาทองนะฮะของเราปีนี้ได้แก่คุณแม่
คุณลิลลี่ครับ พวกเราเลวใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เราเพราะพี่เปิ้ลเป็นคนทำไง
เป็นคนคิด
ทำไมพี่เปิ้ล
แย่มากค่ะ
คนเลวของสังคม
ไอ้สตาร์บัค
ไอ้หลังเล่นมันโทษกันหมดอ่ะ
เออสุดท้ายก่อนจากกันครับอยากให้โปรโมทจากคามิกาเซ่เนี่ยนะครับโปรโมทนิดนึงมันจะเห็นบอกว่ามีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ Lover Concert ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงฮะ
เออคือคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ voice over แล้วเหมือนกับว่าเป็นแบบโชว์เวอร์เวอร์ศิลปินก็เยอะเวอร์
รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะ เสร็จก็จะ
จะไปช่วย
มอบให้
คนพิการ
มูลนิธิน้องๆจากหูหนวกค่ะน้องๆที่หูหนวกก็จะมีเป็นภาษามือค่ะ อย่างแนะนำตัวง่ายๆค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโฟของมดก็มี
ฉันชื่อมด
ตายแล้วแล้วหอยอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
ฉันฉันชื่อ
นี่ฉันฉันชื่อแล้วก็ขอตัวเล็กๆหน่อย
นี่เปิ้ลต้องแนะนำฉันชื่อเปิ้ล
จริงจริงจริงๆนะเขาบอกว่าเอกลักษณ์ของคนเนี่ยจะเป็นชื่อ
อ๋อเหรอ
เป็นชื่อ
เอกลักษณ์ตัวเอง
อย่างนี้ก็
วงการ
ชื่อเปิ้ล
วงการทีวีไม่ไปไหนแล้ว
นะฮะก็ขอบคุณมากครับโฟกับมดครับจากคามิกาเซ่ขอบคุณครับ
แล้วก็ ต้องขอขอบคุณคุณแม่น้องมดด้วยที่มาร่วมมือกับเรา
ขอบคุณมากนะครับตุ๊กตาทองให้กับเธอนะครับแล้วก็ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะเพราะว่าที่โรงพยาบาลพญาไทสองเนี่ยนะครับก็เป็นสถานที่จริงๆแล้วเขาไม่มีการตรวจร่างกายแบบนั้นก่อนผ่าตัด
สุดยอด ไม่ได้ตรวจเลือดมีเส้นไอ้อย่างนั้นไม่มีนะ
ไม่มีครับ
แล้วก็ต่อไปนี้นะครับใครที่ต้องการพิสูจน์ความรักหรือต้องการพิสูจน์พฤติกรรมของคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะให้เขียนจดหมายมาทางสาระแนเรานะฮะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้หมดเลยนะครับดาราทั้งวงการใช่ฮะ
โอ้มีด้วยมีด้วยนี่ขนหมาติดหัวว่ะ
เออของทั้งหัว
วันนี้หมดเวลาแล้วครับสาระแนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ